หนังสือหลวงตาหลังเขาเล่าเรื่องหนทางแห่งความสำเร็จ รวบรวมโดยเกหลงพาณิชย์ จัดพิมพ์โดยโครงการธรรมไมตรี พิมพ์ที่บริษัทสามวิจิตรเพรส จำกัด กรุงเทพมหานคร หนังสือธรรมะเล่มนี้ ท่านอ่านแล้วอาจจะสงสัยว่าทำไมจึงตั้งชื่อหนังสือว่าหลวงตาหลังเขาเล่าเรื่องหนทางสู่ความสำเร็จ สืบเนื่องจากในอดีตหลวงพ่อได้เสียสละอุทิศตน ทั้งแรงกายและแรงใจ ทำงานอย่างไม่เห็นแก่เหน็ดเหนื่อย เพื่อให้โลกเกิดสันติสุข ครั้นเมื่อย่างเข้าสู่วัยชรา ท่านจึงได้บวชเป็นพระภิกษุในบวรพุทธศาสนา และหยุดทำงานทั้งหมด เพื่อบำเพ็ญจิตอย่างสันโดษสงบสันติอยู่ในป่าลึก สถานที่พักของหลวงพ่ออยู่ในเทือกเขาตะนาวศรี มีอาสมไผ่ตรงเป็นที่พักอยู่แบบง่ายๆอย่างสมถะ เพื่อหลีกหนีจากความวุ่นวายทางโลก แต่บรรดาศิษย์ก็อยากจะให้ท่านอาจารย์มาเทศให้ฟังบ้าง เมื่อมีโอกาส ศิษย์บางคนมีโอกาสได้พบหลวงพ่อ ก็ได้นำคำเทศของท่านมาบอกเล่าให้ผู้อื่นได้ฟังบ้าง ผู้ที่เคยติดตามงานของหลวงพ่อก็อาจจะทราบว่าหลวงตาหลังเขาคือใคร ผู้รวบรวมเห็นว่าผลงานในอดีตของหลวงพ่อมีคุณค่าต่อมนุษยชาติไม่ควรเก็บไว้เฉยๆ จึงได้รวบรวมเป็นรูปเล่มจัดพิมพ์ขึ้น เป็นหนังสือชื่อหลวงตาหลังเขาเล่าเรื่อง หนทางแห่งความสำเร็จมาในรูปนิทานให้ข้อคิดสบายๆ หากท่านอ่านแล้วคิดพิจารณาเลือกนำไปใช้ในชีวิตประจำวันแล้ว เชื่อว่าท่านจะได้รับความสำเร็จในการทำงาน ตามควรแก่อัตภาพแห่งการเป็นมนุษย์ ด้วยความปรารถนาดีต่อมนุษยชาติ เกหลงพาณิชย์ วันที่หนึ่งสิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ดความเข้าใจผิดในโลกนี้มีมากล้วนเกิดจากบังเอิญทั้งสิ้น พูดถึงเรื่องความเข้าใจผิดในโลกนี้มีมากหลาย ส่วนมากเกิดขึ้นโดยบังเอิญทั้งสิ้นเสียด้วย ต้องยกตัวอย่างลัทธิเซนข้อที่หนึ่ง มีพระอาจารย์เซนองค์หนึ่ง เดินทางไปหาพระเซนอีกองค์หนึ่ง ผู้เป็นเจ้าอาวาส แต่ขณะนั้นไม่อยู่ เจอพระเซนองค์หนึ่งซึ่งเป็นน้องชายของเจ้าอาวาส แต่ไม่รู้จักกัน พระอาจารย์เซนองค์นี้ขึ้นไปถึง เซนนี่เขาจะไม่ไหว้กันนะ เขาจะแสดงปริศนาธรรมกัน พอเจอพระน้องชาย เจ้าอาวาสก็ยกนิ้วหนึ่งนิ้วขึ้นมาตั้งเป็นคำถาม บังเอิญพระเซนน้องชายที่อยู่แทนพี่ชายนั้น ตาบอดข้างหนึ่งก็โมโห มึงว่ากูตาบอด ว่ากูมีตาข้างเดียวหรือ เขาก็ชูกำปั้นให้ นึกในใจ เดี๋ยวกูจะตั้นหน้ามึง พระอาจารย์เซนเห็นพระชูกำปั้นตอบกลับมา ก็ผงกหัวรับเป็นการเข้าใจ ก็กลับออกไป ออกไปก็เจอพระเซนเจ้าอาวาสกลับมาพอดี เมื่อเจอหน้ากันก็บอก นี่พระคุณท่าน ตะกี้นี้เจอพระองค์หนึ่ง รูปร่างแบบนั้นเป็นใคร เจ้าอาวาสบอกเป็นน้องชายฉัน พระอาจารย์เซนก็บอก โอ้ พระน้องชายท่านยอดเยี่ยม คงสำเร็จแล้ว อาตมาถาม โลกนี้มีหนึ่ง ท่านตอบอาตมา ไม่ใช่ โลกนี้คือวงกลม คือวัฏฏะสงสาร ไม่มีหนึ่ง ไม่มีจุดเริ่มต้น ไม่มีจุดสลาย เจ้าอาวาสกลับมา เจอน้อง ก็ถาม ตะกี้นี้เจอพระเซนองค์นั้นไหม พระเซนองค์นั้นน่ะ เป็นอาจารย์อาวุโสเก่งมากนะ เขาชมเชยว่าน้องนี่สำเร็จแล้วพระน้องชายก็โมโหบอกว่าอะไรกัน เขามาถึงก็ยกนิ้วว่าฉันตาบอด ฉันก็ชูกำปั้นตอบว่า จะตั้นหน้าเขาที่มาว่าฉันตาบอด นี่คือความเข้าใจผิด เห็นไหม พระอาจารย์เซนองค์นั้นจิตบริสุทธิ์ คิดอะไรทุกอย่างเป็นธรรมะ ตีความว่าเขาตอบโลกนี้มีหนึ่ง พระน้องชายเจ้าอาวาสจิตไม่บริสุทธิ์ ขาดสติ นึกว่ามึงว่ามีตาข้างเดียว จะตั้นหน้ามึงละ พระอาจารย์เซนคิด แปลในทางที่ดีว่า หนึ่งนี่ยังไม่หลุดพ้น วัฏจักรไม่มีหนึ่ง เป็นวงกลมอย่างนี้ หาจุดจบและจุดเริ่มต้นไม่ได้ เช่นเดียวกับน้ำในแก้วอย่างนี้ หาจุดเริ่มต้นไม่ได้ นี่คือคติธรรมให้เห็นว่า ความเข้าใจผิดในโลกนี้มีมากหลาย ส่วนมากเกิดขึ้นโดยบังเอิญทั้งสิ้นเสียด้วย ฉะนั้นหากเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้น ท่านอย่าเพิ่งด่วนลงความเห็น ท่านต้องสอบถามกันให้รู้จริง วินิจฉัยแล้วจึงเชื่อ งานนั้นก็จะไม่ผิดพลาดหรือผิดน้อยลง